เรื่องของหนูที่มันขึ้นมาจากท่อกันหน่อย
ครับ
แหมพูดปุ๊บนี่ขนลุกเลยนะ คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เล่าข่าวให้ฟังกันไปนะฮะมาแล้วครับ
โอ้
นี่อันนี้จำลองขึ้นมานะไม่ได้มีนะในสตูดิโอเราไม่มีนะหนูที่มันขึ้นมาจากท่อแถวแถวแฟลตดินแดงห้าคุณผู้ชมครับ
ย ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะ
ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงด้วย
โอเค
เออ
อยู่ตามท่อระบายน้ำอยู่ตามโพรงใต้ดินเนี่ยนะครับวันนี้มีการจัดการแล้วนะครับหนึ่งก็คือเอากรงดักไปวางเกือบยี่สิบกรง
อื ม
ครับ
วางพร้อมกับเศษไก่ทอดล่อเป็นเหยื่อนะครับเจ้าหน้าที่การเคหะแห่งชาตินำมาวางเอาไว้ที่ด้านหลังแฟลตดินแดงห้านะครับหวังว่าหนูเนี่ยมันคงจะมากินแล้วมันก็ติดอยู่ในกรงดักที่มันจะขึ้นมาตามท่อระบายน้ำพื้นปูนใต้แฟลตที่มันเป็นโพรงเนี่ยนะครับนี่โอ้โหตัวใหญ่จริงๆและที่สำคัญนอกเหนือจากกรงวันนี้เอาป้ายมาติดประกาศนะฮะไม่ได้ป้ายห้ามหนูนะป้ายห้ามคน
อ่ะ อืม
คนที่ชอบเอาอาหารมาให้หนูเอาอาหารมาให้นกพิราบกินเนี่ยเอาป้ายมาปิดไว้เลยหากใครฝ่าฝืนนะครับมีบทลงโทษทางกฎหมายปรับไม่เกิน สองพัน นะครับแต่ถ้าเป็นการเข้าข่ายเหตุรำคาญมีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาททีนี้ระยะยาวเนี่ยเอายังไงกันคือระยะต้นเนี่ยระยะสั้นเนี่ยเขาก็จะไปคุยกับคนที่ชอบเอาอาหารมาให้ใช่ไหมฮะเห็นบอกว่าระยะยาวเขาจะประสานกับคนที่ดูแลแฟลตนำกรงดักมาวางดักจับหนูแล้วก็
อืม
จับได้ไหมอ่ะ
ประชาสัมพันธ์เอาผมให้ทายนะวันนี้ทั้งวันเนี่ยตั้งแต่ทีมข่าวไปเฝ้าเนี่ยจับได้กี่ตัว
โอ้ย
สามสิบ
โอ้พี่เผยจับได้แค่สี่ตัว
โอ้โหย
อ้าว
ตั้งกรงตั้งยี่สิบกรงแต่วันนี้จับหนูได้สี่ตัวนะฮะ
คือในคลิปเนี่ย
อ้าว
หนูเป็นร้อยอ่ะทำไมจับได้สี่ตัว
โอ
อุตส่าห์อุตส่าห์คาดการณ์ต่ำๆสามสิบแล้วนะ
้ หรือหรือว่าเขารู้แล้วเขาเห็นกรงแล้วเขาก็รู้แล้วว่าเขาไม่ควรเข้าไป
โอ้ย โอ้ยหนูเมืองเหรอแบบว่า
โอ้เนี่ย
ที่ที่
อืม
ครับ
เห็นเห็นอยู่อย่างเงี้ยทำไมตำรวจไม่ไม่ใช่ตำรวจสิ
ตำรวจเอาตำรวจเลยเหรอฮะ
ไม่ใช่ตำรวจสิคือเจ้าหน้าที่ไม่ช่วยกันจับ
เหรอ จะเอากุญแจมือไปใส่มันว่างั้น
โอ้คือคือยังไงดีหรือมันเป็นที่ของเขาแล้วอะ
โอ้ย ไม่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 
คือเราเราเห็นตัวอยู่แล้วอะแต่ทำไมจับได้แค่สี่ตัวเองอะ
โอ้ เนี่ยเอากรงไปวางตั้งยี่สิบกรงนะครับแต่จับได้สี่ตัวในเบื้องต้นวันนี้ทางหัวหน้าฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาภิบาลสำนักงานเขตดินแดงท่านบอกแบบนี้เดี๋ยวจะส่งหนูที่จับได้ไปให้กับหน่วยงานที่เขาต้องการเอาหนูไปใช้เป็นอาหารให้กับสัตว์ชนิดอื่นอย่างเช่นสวนสัตว์แล้วก็จะมีการวางแผนการกำจัดหนูโดยใช้กาวดักหนูยาเบื่อหนูถึงขั้นต้องเอายาเบื่อด้วยนะฮะ
เออ อ่า อ่าอ่าอ่า
ลองฟังดูครับ
ตอนนี้เราเราวางกรงเนี่ยเพื่อจะดูความชุกของหนูก่อนนะคะเนาะแล้วก็ดูก่อนว่ามาตรการที่เราทำเนี่ยมันเหมาะสมกับความชุกที่เกิดขึ้นไหมอะค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีมาตรการที่เข้มข้นขึ้นไปอีกอะค่ะก็จะมีดักดักก่อนเสร็จแล้วเนี่ยวางกาวหรือว่าสุดท้ายก็คือต้องมีการวางเหยื่อพิษนะคะถ้าเกิดมันมีความชุกมากๆนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็คือก็ต้องมีการปรับปรุงสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมของแฟลตเคหะร่วมด้วยอะค่ะนั่นถึงจะเป็นการถึงการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนนะคะที่เรา
อ้าวชาวชุมชนแฟลตดินแดงห้าเขาบอกแบบนี้ครับ เข้าใจที่เอากรงมาวางอ่ะแต่มันคงจะได้แค่ระดับหนึ่งเท่านั้นน่ะก็อย่างวันนี้ได้แค่สี่ตัวคุณผู้
ครับ
อืมอืม
ชม เขาบอกแบบนี้มันยังมีหนูอีกเยอะที่อยู่ตามโพรงใต้ดินจำนวนมาก
อืม
แล้วเขาก็อยู่กันแบบนี้มาหลายปีแล้วด้วย
เออ
หลายสิบปีแล้วด้วย แล้วมันต้องยังไงกันดีอ่ะ
อืม
มันมีวิธีการอื่นไหม
ทีนี้ถ้ามันอยู่ข้างใต้อ่ะ
เอา
ก็ต้องไม่เอาอาหารให้มันก่อนอย่างแรก
เอาตาข่ายไปดักไหม
เออ
คือถ้าดูจากกรงที่เอาไปดักไว้เนี่ย
อืม
คือหนูมันชินกับกรงไปแล้วอ่ะ มันไม่สะทกสะท้านอะไร
เออ
มันมีอาหารเยอะแยะมันไม่ต้องเข้าไปในกรงเพื่อกินไง
เลยนะ ก็ดูสิเนี่ยเนี่ยเนี่ยติดไปตัวเดียวเอง
อืม ใช่
อืม
โถ
โอ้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 ย
เออ อ่ะ
เออเนาะทำไมการ์ตูนดูน่ารักเนอะ
<laughs> ตัวจริงไม่น่ารักเลย
<laughs> หนูนะตัวจริงไม่โอเคนะคะ
เออ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้